ร้านเราเคยออกทีวีด้วยจริงไหม สำหรับคำถามนี้นะคะร้านเราเคยออกทีวีด้วยจริงไหมจริงนะคะร้านเราเคยได้ออกรายการข่าวในช่อง7นะคะประมาณ10ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะประมาณปี 2011 นะคะก็คือ ทางรัฐบาลนะคะมีการจัดโครงการนะคะ Buy with Confidence นะคะก็คือให้ร้านค้าอัญมณีนะคะที่ทำการค้าขายอัญมณีเนี่ยให้มา สมัครเข้าโครงการนะคะ Buy with Confidence นะคะเพื่อที่จะสร้างมาตรฐานความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะแล้วก็จะต้องส่งเอกสารต่างๆนะคะเพื่อยืนยันว่าเราเป็นร้านค้าอัญมณีที่ถูกต้องมี การรับรองมาตรฐานต่างๆนะคะหลังจากที่ทาง Buy with Confidence นะคะเขาได้รับการรับรองมาตรฐานให้ร้านค้าอัญมณีแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับตราสัญลักษณ์นะคะซื้อด้วยความมั่นใจค่ะหมายความว่า ร้านค้านี้เป็นร้านที่ สามารถเชื่อถือเชื่อมั่นไว้ใจได้ในการซื้อสินค้าอัญมณีนั่นเองค่ะหลังจากที่ร้านของเรานะคะได้ผ่านมาตรฐาน Buy with Confidence นะคะของกระทรวงพาณิชย์แล้วนะคะทางกระทรวงก็ได้จัดพิธีมอบตราสัญลักษณ์นะคะก็จะให้ร้านค้าต่างๆนะคะที่จำหน่ายอัญมณีและก็ได้รับการรับรองโครงการ Buy with Confidence นะคะไปทำการรับตราสัญลักษณ์นะคะที่โรงแรมนะคะก็จะมีจัดพิธีการกันแล้วก็มีตัวแทนมามอบตราสัญลักษณ์ให้นะคะในนั้นนะคะก็จะมีร้านค้าที่เป็นร้านค้าที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่จำหน่ายพวกอัญมณีและก็เครื่องประดับต่างๆนะคะที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของทางกระทรวงพาณิชย์นะคะก็จะได้รับรางวัลนี้แล้วก็ได้รับตราสัญลักษณ์นั่นเองค่ะหลังจากที่พวกเราได้รับตราสัญลักษณ์มาแล้วนะคะทางทีมนักข่าวช่อง7นะคะเขาก็อยากจะสัมภาษณ์แล้วก็อยากจะไปถ่ายทำเพื่อทำข่าวในเรื่องนี้นะคะเขาก็เลยเลือก ร้านมา2ร้านซึ่งก็เป็นร้านของเรานะคะและอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านเครื่องเงินที่บัวลายนะคะก็ได้รับเลือกนะคะให้เป็นตัวแทนร้านอัญมณีแล้วก็ถ่ายทำ ออกข่าวในช่อง7นั่นเองค่ะซึ่งตอนนั้นนะคะคุณพ่อก็เป็นคนที่ ไปรับขึ้นไปรับตราสัญลักษณ์นะคะแล้วก็ ทางทีมนักข่าวนะคะก็ได้มาถ่ายทำข่าวที่ร้านของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของร้านเรามากๆเลยนะคะที่ทางทีมนักข่าวช่อง7นะคะเขาได้เลือกร้านของเราและก็ร้านอีกร้านหนึ่งนะคะเป็นตัวแทนของผู้จำหน่ายอัญมณีของจังหวัดเชียงใหม่นะคะและร้านของเราก็เป็นตัวแทนของผู้จำหน่ายเพชรนั่นเองค่ะส่วนอีกร้านหนึ่งก็จะเป็น ร้านตัวแทนของผู้จำหน่ายเครื่องเงินค่ะ ยังไงเดี๋ยวจะลองแปะลิงก์ให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็กลับไปดูคลิปข่าวได้ค่ะ
คณะกรรมการพัฒนาธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับไทยกระทรวงพาณิชย์ได้มอบใบรับรองมาตรฐานร้านค้าและตราสัญลักษณ์ ซื้อด้วยความมั่นใจ หรือว่า Buy with Confidence แก่ผู้ประกอบการอัญมณีและก็เครื่องประดับจังหวัดเชียงใหม่ 77 ราย จากที่ได้มอบไปแล้วทั่วประเทศ 698 ราย ซึ่งธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ1ใน 10 ของประเทศ มียอดส่งออกปีละกว่าแสนล้านบาท โดยจังหวัดเชียงใหม่เป็นทั้งฐานการผลิตและส่งออกที่สำคัญ โดยโครงการนี้ก็ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวและก็ส่งเสริมการขายด้วย
คณะกรรมการพัฒนาธุรกิจ อัญมณีและเครื่องประดับ ไทย ได้มาส่งเสริม กิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นการ เสริมสร้าง บรรยากาศของการท่องเที่ยวสร้างความมั่นใจ ทั้งสองฝ่ายทั้งแก่ผู้ประกอบการร้านค้าเองที่จะได้มั่นใจ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของคุณภาพ สิ่งที่ได้ผลิตได้พัฒนาขึ้นมาให้เป็นที่ยอมรับ